สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับปอมจะพาเพื่อนๆไปขอวิธีการสมัครสินเชื่อมาตรการสู้ภัยโควิด -19 ของแอป MyMo นะครับ วิธีการขอสินเชื่อมาตรการโควิด -19 นะครับผ่านแอป MyMo เนี่ยจะสามารถทำได้ง่ายๆ เพียง 2 วิธีนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆเนี่ย จะต้องไปลงทะเบียนจองสิทธิ์โควิด -19 ผ่านแอป MyMo ก่อนนะครับ หลังจากนั้นจึงจะล็อกอินเข้าไปเพื่อทำการสมัคร สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ได้นะครับผม ก็วิธีที่1นะครับ เพื่อนๆสามารถสมัคร ได้ด้วยวิธีนี้นะ คลิกเข้าไปที่ปุ่มคำว่ามาตรการโควิด -19 ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เข้าสู่เมนูนะครับผม และอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่2นะครับ ถ้าของใครมันไม่โชว์แถบตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปหาคำว่าบัญชีนะ แล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้ พอเพื่อนๆเจอหน้านี้เพื่อนๆก็จะเจอปุ่มคำว่ามาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ก็จิ้มเข้าไปได้เลย แค่นี้นะ แล้วพอเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยอ่านรายละเอียดนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะ แล้วก็กดคำว่าสมัครได้เลย หลังจากสมัครแล้วเนี่ยในหน้าถัดไปนะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกเลขบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พอกรอกเสร็จก็กดถัดไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะ หน้านี้เห็นวงกลมเขียวๆที่บอมวงไหม ตรงนี้นะครับก็ตรวจสอบรายละเอียดของเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยัน พอยืนยันเสร็จนะครับ ก็ตรวจสอบอีกครั้งนะครับผมว่าข้อมูลถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องชัดเจนก็กดยืนยันนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับเขาก็จะแจ้งยอดเงินกู้ที่เราจะได้นะครับ แล้วก็จำนวนงวดที่จะต้องผ่อนนะ ในส่วนตรงนี้นะฮะ ถ้ากดถูกต้องก็สามารถกดถัดไปได้เลย อ่านรายละเอียดให้ดีๆนะครับ พอกดถัดไปนะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขในการใช้ผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆอ่านนะครับ เพื่อนๆก็ต้องกดติ๊กถูกก่อน1ทีแล้วก็กดยอมรับ หลังจากนั้นนะครับ เช็คข้อมูลอีกครั้งนะครับ เผื่อมีการผิดพลาด ถ้าถูกต้องแล้วให้กดยินยอม หลังจากนั้นมันก็จะมาที่คำว่า ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิตนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะต้องขอข้อมูลเครดิตนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องกดยินยอม แล้วก็ต้องใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เพื่อจะ รอรับสัญญาณ OTP นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดถัดไปเพื่อกรอกรหัส OTP นะ ขั้นตอนนี้นะครับ พอกรอกรหัส OTP เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดถัดไป หลังจากนั้นมันจะมาอยู่ที่หน้าจอตรงกลางนะครับ เพื่อนๆก็ดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะบอกว่า อยู่ในระหว่างการรอพิจารณา ผลพิจารณาจะแจ้งภายใน 3 วันผ่าน SMS และ MyMo เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็รอพิจารณานะครับ เขาก็จะบอกเราเนี่ยครับ สัญญาจะ ทำภายใน 7 วัน ถ้าผ่านแล้วนะ ในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ได้รับการอนุมัติกรุณากดทำสัญญาภายใน 7 วันนะครับ กดถัดไปแล้วก็กดยอมรับ ใส่รหัส เพื่อยืนยันวงเงินกู้นะครับกรอกรหัสเพื่อยืนยันใน MyMo นะแล้วก็ใส่เบอร์มือถือใส่รหัส OTP เหมือนเดิมเลยหลังจากนั้นนะครับกดเสร็จสิ้น เงินจะโอนเข้าบัญชีภายใน3วัน ตามนี้นะเงินจะโอนเข้าบัญชีภายใน3วัน ในส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นสถานะ การขออนุมัติสมัครมาตรการโควิดนะครับเนี่ยมันจะบอกเราว่าอยู่ระหว่างธนาคารพิจารณารอผลภายใน3วัน ถ้าไม่ผ่านนะครับ มันก็จะมีบอกเรานะฮะไม่ผ่านที่ตามที่ธนาคารกำหนดหากเพื่อนๆคนไหนสงสัยนะครับสามารถกดโทรถามเบอร์1143ได้เลยหรือสมัครใหม่อีกครั้ง หลังจากนั้นนะฮะก็กดถัดไปถ้าเพื่อนๆได้รับอนุมัติประมาณนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 รอบใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครได้ตั้งแต่เดือนมกราจนถึง สิ้นสุดวันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเดือนกันยานะครับผมขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับและเราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับช่วงนี้อากาศแปรปรวนรักษาสุขภาพด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ APom Channel ด้วยนะครับเพื่อที่ปอมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า